สวัสดีครับ นี่คือ insight News นี่แหละซอฟต์พาวเวอร์ไทยที่แท้จริง สาวจีนปั่นจักรยาน 4,000 กิโลเมตร มาเรียนมวยไทยกับบัวขาว ไวรัลสนั่นโซเชียลจีน สาวจีนปั่นจักรยาน 4,000 กิโลเมตร มาเรียนมวยไทยกับบัวขาว นี่แหละซอฟต์พาวเวอร์ นับเป็นเรื่องดีๆของวงการมวยไทย ซึ่งกำลังเป็นไวรัลสนั่นโซเชียลจีนอย่างมาก โดยเพจ Facebook บัญชเมฆยิม ระบุว่ามีสาวจีนรายหนึ่ง ลงทุนลงแรงปั่นจักรยาน 4,000 กิโลเมตร เพื่อมาเรียนมวยไทยกับบัวขาวบัญชาเมฆที่ค่ายในจังหวัดเชียงใหม่ เพจของบัวขาวระบุว่านี่ก็อีกรายซอฟต์พาวเวอร์อีกราย คนนี้จากประเทศจีน ตอนนี้ติดชาร์ตอันดับที่ 3 ของเวยป๋อละ กับการที่หลี่เจิ้นเชียง สาวจีนจากเมืองเหมียนหยางมณฑลเสฉวน ได้ตัดสินใจขี่จักรยานเป็นระยะทางกว่า 4,000 กิโลเมตร มายังประเทศไทย เพื่อทำความฝันให้สำเร็จในการมาฝึกซ้อมมวยไทยที่ค่ายพี่บัวขาวที่เชียงใหม่ และขึ้นชกในประเทศต้นตำรับของมวยไทย พวกเรามาเอาใจช่วยกันนะครับ เพื่อใครในนี้เจอเขา ก็ทักยิ้มให้บ้าง ช่วยกันแสดงความเป็นเจ้าบ้านที่ดี และต้อนรับเขาในฐานะที่ชื่นชอบมวยไทยเหมือนกัน เราควรภาคภูมิใจที่ชาวต่างชาติหลงใหลในมวยไทย ที่เป็นศิลปะการต่อสู้ประจำชาติของเรา ท่ามกลางแฟนๆและชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์ชื่นชม และให้กำลังใจสาวจีนคนนี้อย่างมาก หลายคนบอกว่าศิลปะมวยไทยเป็นอีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ไทย ที่ปรากฏสู่สายตาชาวโลกอย่างเด่นชัดจริงๆ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ